คติธรรม 3D เมื่อหลายปีมาแล้ว นายพร้อมได้ชื่อว่าเป็นจอมขมังเวทคนหนึ่ง ไม่ว่ามีดหรือของมีคมต่างๆ แม้กระทั่งคมกระสุน ล้วนแต่ไม่สามารถทำอันตรายต่อนายพร้อมได้ นายพร้อมนั้นเคยถูกศัตรูลอบยิงหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นอะไร นั่นจึงเป็นที่เลื่องลือในความขลังและหนังเหนียวของนายพร้อมเป็นอย่างมาก นายพร้อมมีเมียแสนสวยคนหนึ่งชื่อนางหอม แต่ทั้งคู่นั้นไม่มีลูกด้วยกัน นายพร้อมเขาเก่งทางด้านเดรัจฉานวิชาเป็นอย่างมาก และมักจะลองของปล่อยของในทุกวันโกนวันพระ แล้วถ้าหากว่าใครโดนของหรือว่าโดนคุณไสยมนต์ดำ ที่นายพร้อมนั้นเป็นผู้ปล่อยออกไป ก็จะมีอาการเจ็บป่วย ปวดตามเนื้อตามตัวด้วยความทุกข์ทรมาน ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย สุดท้ายก็ต้องมาหานายพร้อม หรือว่าหมอพร้อมเพื่อให้ช่วยรักษาให้ แล้วนายพร้อมซึ่งเป็นผู้ปล่อยของนั้น ก็จะรู้วิธีที่จะเรียกของเหล่านั้นออกจากผู้เคราะห์ร้ายได้ทุกราย และมันก็ยิ่งทำให้ความเก่งความเข้มขลังของหมอพร้อม เป็นที่เลื่องลือโด่งดังมากยิ่งขึ้น ในเรื่องเสน่ห์ยาแฝดก็นับได้ว่าไม่เป็นสองรองใคร ผัวมีเมียน้อยก็เรียกกลับมาได้ ใครที่อยากจะแย่งผัวชาวบ้านก็มาทำเสน่ห์ฝังรูปฝังรอยกับหมอพร้อม ก็จะได้สมปรารถนา ซึ่งหมอพร้อมก็จะเรียกค่าครูที่แพงเพื่อเป็นค่าตอบแทน หรือว่าใครที่ต้องการยาสั่งไปฆ่าใคร หมอพร้อมก็มีให้ หรือถ้าหากใครต้องการจะให้ตายอย่างทรมาน ก็จะขอให้นายพร้อมเสกตะปูหนังควาย หรือว่าควายธนูเข้าท้องได้ตามที่หวัง ผู้ที่โดนกระทำเขาก็จะตายโดยที่หาสาเหตุไม่เจอ ซึ่งนางหอมเมียของหมอพร้อมเองนั้น ก็ถูกเขาป้ายยาเสน่ห์ถึงได้มาเป็นเมีย นั่นจึงทำให้นางหอมไม่ค่อยมีสติสตังอยู่กับเนื้อกับตัว ในทุกวันโกนวันพระก็จะเร่าร้อน อยากจะอยู่ใกล้ๆนายพร้อมทั้งวัน จนนายพร้อมนั้นต้องล่ามโซ่นางหอมไว้ เพื่อไม่ให้เข้าไปในเรือนที่ใช้รับแขกเด็ดขาด และนายพร้อมจะไม่นอนกับนางหอมในวันโกนวันพระ ซึ่งแม่ของนายพร้อม จึงต้องเป็นผู้นำข้าวไปให้นางหอมกินในทุกวันโกนวันพระ แม่นายพร้อมก็รู้สึกสงสารลูกสะใภ้มาก และได้ปรึกษากับพ่อของนายพร้อม ว่าอยากจะให้ลูกชายเลิกอาชีพนี้เสีย เพราะว่าเงินทองก็มีมากมายแล้ว ในเย็นวันหนึ่งจึงได้เรียกนายพร้อมมาคุยเรื่องนี้ แต่ว่านายพร้อมก็บอกว่า เขานั้นอุตส่าห์ร่ำเรียนวิชาอาคมจนเข้มขลังสมดั่งใจนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย จะให้เลิกทำแล้วไปทำนานั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ และถ้าหากเมื่อมนต์ขลังเสื่อมลง นางหอมอาจจะหนีจากเขาไปก็ได้ เขานั้นรักนางหอมมาก นั่นจึงทำให้ไม่อาจจะถอนตัวได้ เมื่อได้ยินนายพร้อมพูดแบบนั้นพ่อจึงบอกเตือนว่า เราทำของใส่คนน่ะมันบาปมากนะ บางครั้งก็ถึงกับฆ่าคนด้วย ระวังเวรกรรมจะคืนสนองเข้าตัวเอง จะกลายเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ หรืออาจจะต้องตาย พ่อจะแช่งฉันทำไมล่ะ ไม่ชอบก็อยู่เงียบๆไปสิ คำพูดของพ่อแม่มันศักดิ์สิทธิ์นะ พ่อจะพูดแบบนี้ทำไม ที่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ มีเงินมีทองมากมาย มีคนเคารพนับถือ ก็เพราะว่าพ่อมีลูกเก่งกล้าในวิชาอาคมอย่างฉันนะพ่อ พ่ออย่าได้คิดมากเลย เมื่อลูกชายพูดมาอย่างนั้น พ่อกับแม่หมอพร้อมก็ได้แต่นั่งเงียบ เพราะไม่รู้จะทำยังไงลูกชายถึงจะคิดได้ ที่หมู่บ้านเหนือมีคนป่วยกันหลายคน ซึ่งต่างก็ได้ยินว่าอาจารย์พร้อมรักษาโรคภัยไข้เจ็บเก่งก็จะพากันไปหา แต่บังเอิญว่ามีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้มาปักกลดอยู่ใต้ร่มไม้ที่ชายป่าใกล้ๆหมู่บ้าน ลุงชาวบ้านนั้นคนหนึ่งได้ไปเจอเข้า จึงได้เข้ามาบอกให้เพื่อนบ้านไปถวายข้าวปลาอาหารท่าน พระธุดงค์รูปนี้ท่านดูเคร่ง มีใบหน้าสดใส ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าท่านอายุ70 ปีแล้ว ชาวบ้านและคนป่วยต่างพากันกราบไหว้ และขอพรจากท่านให้หายป่วย เมื่อเห็นเหล่าชาวบ้านที่เจ็บป่วยท่านก็ได้บอกว่า อาการเจ็บป่วยที่โยมทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่นั้น มันเป็นการถูกลมเพลมพัดจากคนที่มีคาถาอาคม และก็เป็นเดรัจฉานวิชา จะต้องปัดเป่าของให้ออกจากตัวคนป่วย ของนั้นๆก็จะคืนสนองกลับไปยังผู้ที่กระทำ ชาวบ้านก็ได้ถามหลวงพ่อว่าพอจะช่วยได้ไหม ซึ่งหลวงพ่อท่านก็นั่งนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วท่านก็บอกว่า ถ้าช่วยคนดีแล้วกรรมมันสนองคนชั่วแค่คนเดียว ก็คงจะต้องเลือกคนดี จากนั้นท่านจึงให้ชาวบ้านนำขันน้ำใบใหญ่ใส่น้ำฝนมาทำน้ำมนต์ และนำเอาด้ายสายสิญจน์มาให้ชาวบ้านแบ่งกัน เพื่อป้องกันของคุณไสยต่างๆ คนไหนที่ป่วยก็ให้นั่งพนมมือตอนที่ท่านสวดคาถาและรดน้ำมนต์ จากนั้นก็จะรู้สึกว่าความเจ็บป่วยเหล่านั้นมันก็จะค่อยๆจางหายไป ซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านต่างรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับการช่วยเหลือ หลังจากวันนั้นไม่นาน ในคืนหนึ่งจู่ๆนายพร้อมก็รู้สึกกระวนกระวาย ลุกขึ้นฉีกเสื้อที่ใส่อยู่ นางหอมเห็นผัวทำอย่างนั้นก็ตกใจ รีบลุกขึ้นถามว่าพี่เป็นอะไรไป จากนั้นนายพร้อมก็เริ่มคำราม แล้วร่างของเขาก็กลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ ต่อหน้าต่อตานางหอมผู้เป็นเมีย เมื่อเห็นว่านายพร้อมกลายเป็นเสือ นางหอมก็ร้องไห้ด้วยความสงสารผัว และบอกกับผัวในร่างเสือว่า พี่พร้อมทำไมพี่เป็นแบบนี้ล่ะ พี่พร้อมอยู่ในห้องนะอย่าออกไปไหนนะ แต่ปรากฏว่าสมิงนายพร้อมนั้นกลับกระโจนลงเรือนไป เมื่อเห็นดังนั้น นางหอมก็รีบวิ่งไปบอกพ่อกับแม่นายพร้อมซึ่งอยู่ไม่ห่างกัน เมื่อรู้เรื่องพ่อก็พูดว่า พร้อมเอ้ย เอ็งไม่เชื่อพ่อ เวรกรรมมันคืนสนองแล้ว ถ้ามันไปกินคนฆ่าคน มันก็จะเพิ่มบาปให้กับตัวเอง วิชาอาคมมันจะเสื่อม พลาดท่าเสียทีเมื่อไหร่ก็จะถูกเขายิงตาย ซึ่งทั้งแม่และนางหอมก็ร้อนใจมากไม่รู้จะทำยังไง พ่อก็เลยเดินไปตามน้องชายนายพร้อมที่มีครอบครัวแล้วมาปรึกษากัน ว่าจะทำยังไงกันดี น้องชายก็บอกว่า เดี๋ยวต้องรอให้ฟ้าใกล้สางพี่พร้อมเขาคงจะกลับมา แต่ว่าฉันจะขอหลบก่อนนะพ่อฉันกลัว ถ้าพี่เขากลับมาในสภาพที่เป็นเสือ ฉันจะรอพี่พร้อมเอง พี่พร้อมเขาคงไม่ทำอันตรายฉันหรอก และเวลาราวๆตี 4ของคืนนั้น นายพร้อมก็ได้กลับมาในสภาพที่เป็นคน นางหอมก็โผล่เข้ากอดนายพร้อมที่มีเลือดเปลอะ ตามปากและใบหน้า นางหอมก็ร้องไห้ถามว่า พี่ไปไหนมา นายพร้อมทรุดลงนั่งที่เตียงและบอกให้นางหอมปิดบ้าน ใครมาถามให้บอกว่าไม่อยู่ นางหอมทำตามที่บอกเสร็จแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดหน้าเช็ดตาให้ผัว จากนั้นนายพร้อมก็พูดขึ้นว่า หอม เอ็งกลับไปอยู่บ้านซะ พี่คงจะหมดบุญที่จะได้อยู่กับเอ็งแล้ว บาปมันคืนสนองพี่แล้ว พี่กลัวว่าสักวันพี่ขาดสติแล้วพี่จะกัดจะฉีกเนื้อเอ็งกิน ฉันไม่ไปหรอกพี่ ฉันเป็นเมียพี่ ไม่ว่าพี่จะกลายเป็นเสือเป็นสางยังไง ฉันก็จะยังอยู่เคียงข้างพี่ตลอดไปนะ คำพูดของนางหอมทำให้นายพร้อมน้ำตาคลอ และเขาได้พูดว่า หอม พี่จะคลายมนต์เสน่ห์ออกจากตัวเองนะ เองจะได้ตัดใจจากพี่ได้ กลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ซะ เงินทองก็หอบกลับไปด้วย เองจะมีผัวใหม่พี่ก็ไม่ว่า พอตกค่ำแล้วปิดประตูลงกลอนให้ดี เชื่อพี่นะหอม ฉันรู้ตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่าฉันคงจะถูกคาถาอาคมของพี่ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะตัดใจจากพี่เลย เราเป็นผัวเมียกันแล้ว ไม่ว่าพี่จะได้ฉันมาด้วยวิธีไหน ฉันก็จะไม่ไปจากพี่หรอก คืนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่อย่าออกจากห้องไปฆ่าใครนะพี่ เมื่อคืนนี้ พี่ไปฆ่าทิดแคล้วที่กำลังวางเบ็ดอยู่ พี่กินเนื้อคน หอมอย่ามาอยู่กับพี่เลยพี่ไม่เหมือนเดิมแล้ว พี่เป็นอมนุษย์เป็นปีศาจ เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะแก้ไขให้เหมือนเดิมได้ พี่สร้างบาปสร้างกรรมไว้มาก ก็เลยต้องกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในยามค่ำคืนจะต้องฆ่าคนอีกกี่คน และก็อาจจะถูกเขายิงตายเข้าสักวัน จนถึงเวลา ตี 5พ่อแม่และน้องชายของหมอพร้อมก็มาหา นายพร้อมก้มลงกราบพ่อแม่ทั้งน้ำตา น้องชายก็บอกว่า เราจำเป็นจะต้องล่ามโซ่ขังพี่เขาไว้ตอนค่ำคืนนะ มันไม่มีอะไรมากักขังพี่ได้หรอก อำนาจเสือสมิงมันมีมากเกินที่จะทานไหว พอสายๆชาวบ้านเขาคงจะรู้แล้วว่าทิดแคล้วตาย พ่อเขาเคยเตือนพี่ แต่พี่ก็ยังสนุกกับวิชาอาคม ไม่ได้นึกถึงบาปถึงกรรม เมื่อได้ยินนายพร้อมพูดอย่างนั้นแม่ก็ร้องไห้ และนายพร้อมก็ได้บอกต่อว่า ฉันต้องหยุดทุกอย่างด้วยตัวฉันเอง ฉันเป็นคนก่อฉันก็ต้องแก้เอง ไม่มีใครช่วยได้หรอก ว่าแล้วนายพร้อมก็หยิบเอากริชที่อยู่ในกล่องออกมา แล้วก็แทงเข้าที่ลิ้นปี่ของตัวเองอย่างเต็มแรงจนล้มลง ทุกคนต่างตกใจนางหอมก็โผล่เข้ากอดผัวไว้ พี่ พี่ทำแบบนี้ทำไม นายพร้อมพยายามยกมือขึ้นจะจับที่ใบหน้าของนางหอม แต่ไม่ทันจะได้จับมือก็ตกลงข้างตัว นายพร้อมสิ้นใจแล้ว ข่าวการตายของนายพร้อมแพร่สะพัดไป ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านต่างร่ำไห้เสียดายอาจารย์ ไม่อยากจะเชื่อว่าอาจารย์เรืองอาคมของพวกเขาจะจบชีวิตของตัวเอง พ่อก็ได้แต่บอกว่า ของมันคงจะเข้าตัวก็เลยฆ่าตัวเองตายโดยไม่รู้ตัว ลำพังคนอื่นมาฆ่านะคงไม่ตายหรอก แต่ว่ามันใช้กริชที่ลงอาคมถึงได้แทงเข้า ถึงนายพร้อมจะตาย แต่ผู้คนที่ไม่รู้เรื่องก็ยังมีแต่ความเคารพนับถือไม่เสื่อมคลาย นายแคล้วก็ต้องตายฟรี โดยไม่รู้ว่าเสือที่ไหนมากัดกิน ส่วนนางหอมก็บวชชีอุทิศส่วนกุศลให้ผัวโดยไม่สึกตลอดชีวิต มีเพียงพ่อแม่และน้องชายเท่านั้น ที่รู้ว่านางหอมหรือว่าแม่ชีหอมนั่นเคยมีผัวเป็นเสือสมิง กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สร้างกรรมอันใดไว้ ก็หนีไม่พ้นที่ตนเองจะต้องชดใช้กรรมนั้นครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ
Ancient Pocket Mini Shaver K8 เครื่องโกนหนวดไฟฟ้า Pop Up เครื่องโกนหนวดแบบพกพา กันน้ำ 100%เพื่อความมั่นใจในทุกช่วงเวลา ในยุคที่ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความเร่งรีบ การดูแลภาพลักษณ์ให้ดูดีอยู่เสมอจึงเป็นสิ่งสำคัญ Ancient K8 คือคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการความเรียบง่าย แต่ได้ผลลัพธ์ที่เหนือกว่า ขอแนะนำเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าขนาดเล็ก ที่จะเปลี่ยนกิจวัตรการโกนหนวดของคุณไปตลอดกาล